ก็มากันแล้วนะครับ ตัวละครที่หลายๆคนคงเห็นข่าวกันอย่างมากมายกับเซียวเซียว SP เซียงเซียง SP ตัวละคร SP สาย support ตัวใหม่แทนที่ใครไม่รู้ความน่ารักมาเต็ม เดี๋ยวพาไปดูตู้กันว่ามีอะไรยังไง พร้อมสุ่มกันเล็กๆน้อยๆต่อจากเมื่อคืนที่สุ่มกันไว้ใน stream ไปดูกันครับ นะครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ สัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนกับตัวละครมาใหม่นะน้องเซียวเซียวนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่อยู่ในไทม์ไลน์3ตัวละครหลักที่จะเข้ามาในช่วงนี้นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะ stream ในช่วงวันตรุษจีนแล้วก็บอกไทม์ไลน์ตัวละคร3ตัวเหมือนปีที่แล้วเลยโดยจะมีเซียงเซียง SP เทพีแห่งแสงนะครับก็คืออูถงร่าง SP แล้วก็จะเป็นถังหยาที่เป็น เจ้าสำนักถังองค์ปัจจุบันนะครับในภาค 2 อันนี้ก็เปิดตัวละครเซียงเซียงมาก่อนคิดว่าน่าจะเป็นเซียงเซียงถังหยาแล้วก็ถังอูถง SP ที่เป็นเทพีแห่งแสงคิดว่านะครับน่าจะไม่ได้ผิดโผอะไรอย่างนั้นนะครับ โดยน้องเซียงเซียงที่เข้ามานี้นะครับตำแหน่งที่แทนเนี่ยบอกเลยว่าความสามารถโดดเด่นด้าน crit rate เนาะ เดี๋ยวเรามาลองดูในตู้นะครับ step เหมือนเดิม30 60 90จานเปิด30ไปแล้วเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ อ่ะขำๆใน stream 30 บาทแล้วกัน อีกที่เหลือเดี๋ยวจานไปคุยในคลิปอีกทีหนึ่ง นะครับแปะ30 บาทขำๆมาทั้งทีก็สุ่มซะหน่อย
มาเลยอันแรก แจ็คพอตดิจานเอาแจ็คพอตสักอัน
ก็30ไง
ก็เผื่อ30มันไม่
30 step
หมายถึงแบบแจ็คพอตทองหนึ่งลุงหนึ่งอะไรเงี้ย
อ๋อแจ็คพอตหนึ่งอ่ะ
เออเผื่อมันไม่แจ็คพอตไง
โอ้โหแจ็คพอตทอง
อ่ะโอเคแจ็คพอตละ
หัวอู่ด้วยไอ้แซ่ด เฮ้ยเมื่อกี้จานไปกดอะไรมีตั๋ว5ใบอยู่ในนั้นวะเมื่อกี้ ใช่ปะ
ไม่ไม่รู้อ่ะ
เมื่อกี้จานไปกดอะไรมีตั๋ว5ใบอยู่ในนั้นอะโอ้โหกูต้องมาหาจากกองของ มาเถอะนะลูกนะ อยากได้5แดงมากกว่า
มันยากโธ่มีตั๋วอยู่เท่านี้
พี่เผลอ ไม่ค่อยรักเราเลย30 บาทขำๆเป็นไง นี่แหละขำละ ก็นั่นแหละครับเปิด30ไปในช่วง stream ไปแล้วนะที่เหลือเราก็จะมาดูเป็น step นะครับ150ก็เป็นของทั่วไปเป็นลูกแก้วแล้วก็เป็นกระดูก230เป็นกระดูกส่วนแขนนะครับก็เป็นในการของการ buff ต่างๆที่เป็น ในแง่ของการตีกิจกรรมแล้วก็ตีกระดูก ส่วน320ก็เป็นด้านของการ PVP นะครับโดยจากการที่จะลอง take skill ของน้องแล้วเนี่ย ดูจากความสามารถแล้วเนี่ย น่าจะ buff ต้องใช้เวลาในการเล่นหน่อยแล้วก็มีเงื่อนไขในการใช้ passive ที่เป็น สับเปลี่ยนด้วยมันจะเป็นสับเปลี่ยนของทักษะถ้าใส่ครบ6ตัวทั้งทีมเนี่ยอารมณ์เหมือนหลงๆที่มีสัญลักษณ์พิเศษบนหัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอมันครบแล้วเนี่ยมันจะได้ buff พิเศษขึ้นนะครับแต่ จะยากจะอะไรยังไงเดี๋ยวต้อง มาลองลงทีมลองใช้กันอีกที สำหรับทางด้านของรางวัลดาวนะครับ4ดาวก็จะเป็นตัว 10ใบนะครับ ตั๋ว15ใบแล้วก็ที่อัพค่าความสัมพันธ์1ดาวแดงนะครับตั๋ว25 2ดาวแดงเป็นตั๋ว50 3ดาวแดงนะครับเป็นตั๋ว50แล้วก็4ดาวแดงเนี่ยเป็นตั๋วอีก50ถือว่าได้มาค่อนข้างเยอะนะเกือบ200ใบเลยถ้าใครทำดาวถึง จานมีเศษอยู่90กว่าๆนะครับก็ถือว่าแทน1ตัวแต่จะออกก่อนไหมก็ มาดูกันอีกทีนะครับ อันนี้เป็นส่วนของ skin นะครับอันนี้ต้องขอเกริ่นไว้ก่อนว่า skin ของน้อง จากการที่จะลองดู preview ในเซิร์ฟนอกนะครับมันเปลี่ยน effect skill ซึ่งตัวละครหลังสุดที่เปลี่ยน effect skill เหมือนจะเป็น เซียนต้าหลิวเปลี่ยนปีปีตงเปลี่ยน เหมือนหลังสุดน่าจะเทพสมุทรไม่เปลี่ยน เหมือนจะเป็น ปีปิดเอ้ย เซียนต้าหลิวมั้งที่ effect skill เปลี่ยนเอ้ยถังห้าว ถังห้าวร่างค้อนน้ำเงินครับที่เปลี่ยนสี skill เปลี่ยนเอฟเฟกต์เปลี่ยนเขตแดน นานๆทีเขาทำแบบนั้นนะครับถือว่าเป็น ตัวละครที่สวยมากๆ2ตัวนี้นะแต่ว่าตัวนี้ออกหน้าจะแก่ๆไปหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าแกงโมเดลน้องหรือเปล่าเห็นนะ หน้าตาน้องเหมือนน้องมีอายุครับแต่พอเป็นร่าง skin โอ้โห หน้าตาอย่างเด็กอ่ะ น่ารักมากนะครับ แต่ว่าโมเดลกราฟิกก็ถือว่าสวยทั้งคู่ มา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาสุ่มส่วนที่เหลือนะครับก็ไม่รู้ว่าจะยังไงกับดวงที่มี อันน้อยนิดช่วงนี้นะเหมือนช่วงนี้ดวงไม่ค่อยมีน่าจะมีคนดูดไปนะครับ คือย่อไม่ต้องบอกนะ นั่นแหละ แอบดูดดวง หลอดชานมไข่มุกมั้งรายนั้น มา ฮึบ เราใส่อ้วนไฟไหม อ้วนไฟร่างหล่อเรามีอยู่จำได้ นี่ไงอ้วนไฟร่างหล่อ เพื่ออย่างน้อยๆนะ มันจะพาให้น้องเซียวเซียวมา กลายเป็นว่าเซียงเซียงดิเซียงเซียงมีเป็นร่างเทพอ้วนไฟยังไม่มีร่างเทพเลยครับ น่าแปลกใจมากนะแต่หลังๆมาเหมือนเขาทำตัวละครผู้หญิงเยอะมากครับ อู้50ใบไปแล้ว ได้โปรดเถอะนะฮึบ โอ้โหลึกว่ะ แต่ยังไงต้องแวะ 60หรือจะไม่แวะดีเราไม่อยากได้กล่องอยู่แล้วครับ90ไปเลยไม่ต้องแวะ เราไม่ได้เอากล่องเพิ่มอยู่แล้วครับ มา โอ้โหทองอีกแล้วโอ้โหมังกรสายฟ้า เฮีย เชี่ยมาก เนี่ยเห็นไหมเห็นคนไหมครับคนสุ่ม SP ออกกันเยอะมากชื่อประกาศไม่หยุด เผลอๆประกาศยันเดือนหน้า อยู่ไหนของเราอ่ะ80 90โอ้โห my god ขอแวะแล้วกัน2อันนี้ โอ้อีกอันนึงหายากอีกแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ โอ้โหของเยอะซะด้วย มันเป็นรูปอะไรวะลืมละ มันเป็นรูป ฟ้าฟ้า เอ้ยลืมดูเมื่อกี้ ของในกระเป๋าเราโคตรเยอะ อ๋อนี่ไง เอ้าอีกอันนึงหนีไปละฮึบ
别挡在我面前。
ฮึบ ตัวละครแต่ละตัว เก่าทั้งนั้น โอ้โหสงสัยมีคนสาปแช่งอยู่ โอ้แย่ว่ะทุกคน มีคนสาปแช่ง พวกเราอยู่ ใส่ให้หมดเลยแล้วกัน75ใบ ตู้ใหม่ค่อยว่ากัน ถ้าไม่ออกจริงเนี่ยต้องหวังคุณอ้นครับคุณอ้นมี300ใบนะ อาจจะได้หวังจากโอ้โหทองอีกแล้วเหรอ โอ้โหอาอินตัวละครแต่ละตัว ไม่ได้เป็นตัวใหม่เลย ตัวละครตู้เริ่มต้นจริงๆอ่ะ เนี่ย นอนหลับฝันร้ายซะมั้งกรู ตอนนี้กองแช่งกำลังทำงาน45ใบครับออกสักตัวนึงเถอะ ขอร้อง ฮึบ รู้สึกได้ สัมผัสนี้ กลิ่นความเค็มนี้ โอ้โหท้องอีกแล้ว เสียเย่ไม่ต้องมารักกูตอนนี้ก็ได้ คือไม่มีตัวละครหลังๆเลยอะพวกนาลีมังกรม้าน้ำมังกรขาวอะไรพวกเนี้ย พลังแห่งกองแช่งสินะ ไป10 ใบสุดท้ายของเราครับ โอ้โห ไม่เคยทิ้งกูเลยสักตู้ มาออกปิดตู้ให้กูอีก แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ จากตู้โมเดลรอบที่แล้วก็คือเขาจะนำที่เป็นธงแดงกับธงฟ้าจิตมาเลยสำหรับคนที่จะสุ่มนะ ก็จะมีโอกาสออกจิตแล้วก็ของรางวัลเหมือนเดิมแต่ที่ปกติเราต้องรอเวลา รอบนี้จะเปิดพร้อมกับตู้พร้อมกันนะครับ ตู้เข้า10 วันก็ให้กับเรา10 วัน 9 วันอะไรเงี้ยให้เท่ากันไปเลย แล้วก็ไม่มีรอรอบหน้าจะเป็นธงแดงมาย้อนกลับมาอะไรเงี้ย มันจะไม่เป็นแบบนั้นแล้วครับ จะจบปิดจบที่ตู้นั้นไปเลย แล้วก็มีของรางวัลพิเศษนะครับสำหรับการสุ่มตู้เซียวๆนะ ก็สุ่มตามจำนวนตั๋วที่สุ่มเลยครับ อันนี้จารย์สุ่มไป160ใช่ไหมจะมีจิตนะครับ แต่ของรางวัลพิเศษจริงๆ คืออยู่ตรงนี้ครับ สุ่ม 900 ตั๋วสุ่มนะครับ จะได้ skill ของออสการ์ไปใช้ นี่คือ skill ออสการ์ skill ทักษะอย่างที่1ครับ ทักษะ8อะแหละ ก็เป็นที่ปลดค่าความสัมพันธ์ที่เป็นไอ ตรงจิตขั้น10อะครับ เนี่ย มันจะมีกุญแจให้ขายอยู่ ที่มันเป็น SP โอ้โห แม่เจ้า ใครจะไปมีตั๋วสุ่ม แค่นี้ก็เกลือไม่พอเหรอ ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมไงก็ รักน้องชอบน้องเก็บตรงเก็บตั๋วกันอะไรไว้นะครับ660ใบ จานก็ผลประกอบการ 5 SSR นะครับ แต่เป็น SR ที่ บนทั้งนั้นเลย หมายถึงว่า กากๆอะทั้งนั้นเลยนะครับก็ฝากกด sub กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง WineNight Gamer ฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund นะครับ ขออนุญาตไป หาน้ำเย็นๆทานหน่อยละกันนะ ตอนนี้รู้สึกร้อนรุ่มเหลือเกิน รอตัวน้องละครเข้ามาเป็นเดือน นะได้ข่าวมาเป็นเดือนแล้ว รอที่จะเข้ามาได้สัมผัสสิ่งที่กูให้กูแบบนี้สุดยอดไปเลย เจอกันหน่อยครับ บ๊ายบาย